มาดูไพ่อยากบอกอะไรนะคะ วันนี้ใช้เด็กนี้ให้นะคะนานๆมาที จะสุ่มให้คุณ5ใบนะคะ พลังงานของคุณ สิ่งที่คุณควรรู้ตอนนี้เนาะ มาค่ะ ช่วงนี้จะเจออะไรบ้างนะคะ สิ่งแรกเลย ช่วงนี้คุณเองอาจจะรู้สึกว่ามีความกดดัน โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงาน ความรับผิดชอบต่างๆนานานะคะ รู้สึกว่าทำงานหนักด้วย นะคะ เป็นช่วงที่เหมือนต้องใช้ความอดทนเป็นพิเศษนะคะ เพื่อที่จะผ่านพ้นบททดสอบอย่างเงี้ย อาจจะกดดันในหน้างาน หรือว่างานที่รับผิดชอบอยู่นะคะ หรือว่าทำงานหนัก หนักกว่าปกติอะในช่วงนี้นะคะ เอาล่ะ แม้แต่การเรียนนะคะ แม้แต่การเรียนเช่นกันก็รู้สึกว่ากดดันนะคะ แต่ว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหา นะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูล อาจจะเป็นคนที่ใกล้ชิดกับคุณ คนที่สนิทกับคุณ เป็นเพื่อนก็ได้ หรือคนใกล้ตัว นะคะ ช่วยในเรื่องของแบบ อุปสรรคที่คุณเจอ อย่างเช่น คุณได้ครูบาอาจารย์ที่ดี หรือว่าคุณได้แบบคนที่มาไกด์ไลน์ที่ดี นะคะ หรือว่าเพื่อน หรือว่าทีมเวิร์กอะไรอย่างเงี้ย ช่วยแก้ไขปัญหา หรือว่าทำงานเป็นทีมร่วมกันไปได้นะคะ อะไรที่เราข้องใจ เราก็จะสามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ รวมถึงการวางแผนด้วยนะ มันขึ้นมาแบบว่า อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีในเรื่องของการเรียนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะคะ ในการแบบ แต่การเรียนรู้จะทำให้เราเป็นอิสระ <laughs> นะคะ บางคนก็คนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณน่าจะเป็นบุคลิกที่แบบ อ่อนโยน ใส่แว่นตาก็ได้นะ อ่ะ แล้วก็คุณนะคะ มีแนวโน้มที่จะได้พบได้เจอใครก็ตามนะ ช่วงเนี้ยอาจจะได้เจอคนที่ สุภาพนุ่มนวล แล้วก็เป็นคนที่เข้ามาร่วมงานใหม่ๆอ่ะ นะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ ได้เจอเพื่อนร่วมงานที่ดี หรือว่าไปเริ่มงานที่ไหน หรือไปทำแบบงานที่ใดอะไรอย่างเงี้ย จะได้เจอแบบคนที่ร่วมงานด้วยเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มันมีความสุขดี หรือรวมไปถึงจะได้เจอคนแบบลักษณะดังกล่าว นะคะ แบบทำให้คุณรู้สึกว่าแบบมันแฮปปี้นะอย่างเงี้ย เอาล่ะ ช่วงนี้ถ้าใครค้าขายยินดีด้วยนะคะ ค้าขายทำออนไลน์นะคะ ไลฟ์สด หรือว่างานที่เกี่ยวกับ สื่ออะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้จะโดดเด่น นะคะ กัลยาณมิตร การเจรจาค้าขาย การขนส่งโลจิสติกนะคะ ช่วงนี้ดี จะรู้สึกว่าแบบว่ามีงานเข้ามารัวๆนะคะ ทำบุญเสริมดวงชะตา 91 ขึ้นมา อาจจะไปจุดเทียนนะคะ หรือว่า เขาเรียกอะไรนะ ขอพรที่หลักเมือง นะคะ มันเป็นแสงสว่าง มันจะได้พบได้เจอกับแบบทางออกที่ดี แสงสว่าง แล้วชีวิตก็จะแบบว่ามันเหมือน enlightenment อะขึ้นมา alignment นะคะ โอเคนะคะ ก็ถือว่า เป็น guideline ในช่วงเวลานี้สิ่งที่คุณหนักใจอยู่นะคะ 70 เนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ ถ้าหนักสุดๆก็ต้องบอกเลยว่า ต้องอดทน ไม่มีอะไรที่แบบว่าไม่อดทนหรอกนะคะ ต้องมีสติในการแก้ไขปัญหา เนาะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือแบบว่า ให้แยกแยะด้วยนะคะ ในเรื่องของสุขภาพแล้วก็การงานน่ะเนาะ ส่วนเรื่องอื่นกัลยาณมิตรดีค่ะ ดี เพื่อนร่วมงานดี รวมไปถึงแบบผลตอบรับในเรื่องของแบบ การค้าขายอะไรอย่างเงี้ยดีในช่วงนี้นะคะ พลังงานนี้ก็ 1-3 เดือนเนาะ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ